สวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอน จะมาบอกต่อเกี่ยวกับ ดี แอล ซี arma สาม นะครับ เป็นการเอ่อ แฮก แฮกด้วยว่าแฮก ไม่เชิงแฮกมันประมาณแก้ไขไฟล์นะครับ ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกให้ไปโหลดตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่าง นี่ตัวนี้ เปิดโฟลเดอร์ arma สาม ขึ้นมานะครับ แล้วให้ทุกคนทิ้งลิงก์ลงไปเลยครับ นี่ เสร็จปุ๊บ ปิด Steam แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าเป็นไปได้ซื้อดีกว่านะครับ ตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ด้วยนะครับ นี่ มันจะไม่โชว์ข้างหน้า Steam นะครับ จะไม่บอกว่าเรามี ดี แอล ซี จะแต่จะไปโชว์ในเกมแทนนะครับว่าเรามี ดี แอล ซี อันนี้ของผมเป็นตัวที่ไม่มี ดี แอล ซี สักตัวเลยนะครับ เป็นตัวธรรมดา ไม่มี Apex ไม่มี ไม่มีอะไรเลยครับ นี่ ตอนแรกจะขึ้นตรงนี้นะครับ เป็นตัวนี้ นี่ ขึ้นหมดแล้ว มี chapter มากเลยนะครับ แคมเปญ Apex นี่ นะครับ จะเป็นเพลย์เล่นคนเดียวหรือ host เกมหรือหาเซิร์ฟได้นะครับ ลองเข้าออนไลน์ดูนะครับ ขั้นแรกก็
อย่าอย่าเล่นมั่วแบบนี้ดิครับ
หาเซิร์ฟก่อน มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้ปืนให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ เสียงดังจริง เห็นไหมครับ ว่าทางขวามือ ขวามือของเราเนี่ย จะไม่มี ขึ้นว่าเราต้องซื้อ ดี แอล ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะ ปืน หรือเครื่องบิน เครื่องบินเจ็ต สามารถขึ้นได้หมดนะครับ ขึ้นได้หมดเลย ส่วนเรื่องโดนแบนไหม ไม่ confirm นะครับ แต่ก็ผมก็ใช้มา นานพอสมควรนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองที่ว่าจะซื้อ ดี แอล ซี ถ้าเกิดรอได้ก็เก็บเงินและไปซื้อนะครับ แต่ถ้าใช้ไปก่อนก็ได้ครับ แต่แนะนำให้ซื้อนะครับ สนับสนุนผู้ ผลิต นะครับ